เรื่องจริงผ่านจอ คุณเบียร์เจ้าของเพจบ้าแคมป์ผู้ที่ชื่นชอบเดินทางท่องเที่ยวด้วยการขับขี่รถจักรยานยนต์พร้อมอุปกรณ์การตั้งแคมป์ เขามักจะแชร์ประสบการณ์หลากหลายผ่านทางเพจ ที่ผ่านมาทุกทริปจบลงด้วยความสวยงาม แต่มีอยู่ทริปหนึ่งที่ทำให้เขาจะต้องจดจำและก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ครั้งนั้นเพื่อย้ำเตือนตัวเองและเพื่อนๆในเพจด้วยครับ
ซึ่งก็ยังมีหลายคนคิดแบบผม แล้วก็ยังมีคนอีกบางกลุ่มที่ตั้งใจจะไปลองหลังจากผมลงคลิปด้วย ซึ่งเจตนาผมไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลย เหมือนเขาอยากจะไปลอง <laughs> ว่ารถเขาไปได้หรือเปล่านะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่ามันอันตรายมากๆ
เจตนาของคุณเบียร์คือเพื่อย้ำเตือนถึงอันตรายที่คุณอาจคาดไม่ถึง และไม่ได้มีความต้องการให้ใครคิดไปลองอย่างเด็ดขาด เพราะเส้นทางนี้เคยเกิดเหตุฆ่าชีวิตคนมานักต่อนักแล้ว อย่างที่รายการของเราก็เคยนำเสนอไปแล้วเมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เส้นทางที่ว่านี้ก็คือถนนสายเก่าที่ใช้ข้ามไปยังจุดพักผ่อนริมอ่างเก็บน้ำคลองสียัดหรือเขื่อนสียัดแห่งนี้ครับ
ก็จะไปนั่งที่ที่แถวสันเขื่อนนะครับ แล้วก็ระหว่างทางผ่านเนี่ย มันมีวัดชื่อวัดวัดเกาะเกาะกระทิง ชื่อวัดมันน่าสนใจผมก็เลยแวะเข้าไปเที่ยว เอ่อ จังหวะที่ขับเข้าไปอ่ะผมก็เห็น ไปเห็นวัดแล้วนะพี่ตรงนั้นอ่ะผมก็เลยขับเลยไปอีก มันก็เหมือนมีเรือชาวบ้านจอดหาปลาอยู่อะ แต่ไม่มีใครนะครับ เห็นแค่ป้าอย่างที่บอก แล้วก็ผมก็นั่งดูบรรยากาศอยู่แป๊บนึงแล้วก็ตั้งใจจะขับตรงไป เพราะว่าขับตรงไปเนี่ยมันมันแค่ประมาณ หนึ่งกิโลเมตรอะไม่ไม่น่าไม่น่าจะถึงหนึ่งกิโลเมตรดีด้วยซ้ำไป แต่ถ้าอ้อมเนี่ยมันอ้อมประมาณสิบสี่ สิบห้ากิโลครับ
แต่ถ้าเกิดกลับไปทางเดิมเนี่ย มันเหมือนจะอ้อมไปเป็นสิบกว่านาทีเลย ผมก็เลยคิดว่า น่าจะลองขับไป เพราะคันนี้มันลุยได้ประมาณเกือบถึงเอว
สิ่งที่ทำให้คุณเบียร์ตัดสินใจใช้เส้นทางนี้นอกจากจะไม่เสียเวลา จุดนี้ไม่พบอุปกรณ์ปิดกั้นว่ารถเข้าไม่ได้ มีแต่เพียงป้ายเขียนว่าเป็นทางปิด บวกกับ จี พี เอส ก็บอกว่าสามารถไปถึงที่หมายได้ด้วยเส้นนี้ ที่สำคัญการมองเห็นผิวถนนยิ่งทำให้ประเมินแล้วว่าเส้นทางนี้ไปได้แน่นอน แม้จะมีน้ำเอ่อล้นอยู่ก็ตามที ซึ่งจริงๆแล้วถนนเส้นนี้หากน้ำแห้งรถก็สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ตามปกติ นี่ยิ่งทำให้เขาตัดสินใจไม่ยากที่จะขี่รถจักรยานยนต์ลุยไปข้างหน้า
ครึ่งทางแล้ว เมื่อกี้ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ขึ้นขาตั้งคู่มันก็เลยสูงขึ้นมาหน่อย มาถึงครึ่งทางแล้ว ไม่รู้ว่า จะไปถึงหรือเปล่าตรงจุดนั้นนะครับ มีทางขึ้นอยู่ ต้องมารอลุ้นกันต่อไป บรรยากาศถือว่าดีมากเลยครับที่นี่
พอขับไปถึงสะพานเนี่ยอ่าน้ำมันคลื่นค่อนข้างแรงแล้วตอนนั้นอ่ะน้ำแล้วก็น้ำก็ที่สะพานตรงตรงบริเวณสะพานเลยนะครับน้ำก็ลึกแต่ก็ยังยังเห็นผิวถนนปกติอยู่ผมก็เลยไปจอดอีกฝั่งหนึ่งของสะพานแล้วก็จอดรถแล้วก็ถ่ายคลิปแล้วก็เพื่อเดินสำรวจไปข้างหน้าอีกประมาณสิบ
อืม
สิบห้าเมตรครับว่ามันมันสามารถไปได้ไหม
อืม ค่ะ
แต่ตอนที่เดินไปเนี่ยมันเหมือนมันเป็นเนินขึ้นไปอีกอะครับมัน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 เริ่มตื้นนะพี่พอจะนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
อ่าพอมันเริ่มตื้นมันมันตื้นมากๆแบบมันตื้นแล้วก็ผมก็เลยขับต่อไปพอขับต่อไปทีนี้มันจะเริ่มลึกลงเรื่อยๆแล้วแล้วก็ประกอบกับคลื่นแรงมาก
อืม
พอมาถึงครึ่งทางแล้ว เมื่อกี้ระดับน้ำอยู่ประมาณนี้นะฮะ อันนี้ขึ้นขาตั้งคู่มันก็เลยสูงขึ้นมาหน่อย มาถึงครึ่งทางแล้ว สรุปก็คือยอมแพ้ดีกว่าครับ เพราะว่าเหมือนข้างหน้ามันจะลึกเข้าไปอีก
ค่ะ
ผมก็เลยโอเคน่าจะไปไม่ไหวแล้วเพราะน้ำมันใกล้จะถึงถึงกรองอากาศแล้วก็เลยวนรถกลับครับ
อืม
การตัดสินใจของคุณเบียร์ถูกต้องเลยครับ เพราะขืนฝ่าไปคุณเบียร์จะต้องพบกับเหตุการณ์ร้ายในชีวิตอย่างแน่นอน เพราะตรงจุดนั้นเคยเกิดขึ้นกับสี่ชีวิตที่อยู่ในรถเก๋งคันนี้มาแล้วครับ เมื่อคนขับพยายามจะขับฝ่าไป จนส่งผลให้รถค่อยๆจมลง พร้อมกับถูกกระแสน้ำพัดลอยไป ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะเร่งช่วยทั้งสี่ชีวิต สุดท้ายแล้วเหตุการณ์ในครั้งนั้นส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตถึงสองรายหลังจากที่คุณเบียร์ตัดสินใจเลือกไปทางที่ไม่มีน้ำท่วม แม้จะอ้อมหรือเสียเวลาสักหน่อย ก็ทำให้เขาถึงที่หมายอย่างปลอดภัย พร้อมกับการตั้งแคมป์และชื่นชมธรรมชาติได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้สบายครับ
คือที่ผมตัดสินใจไปอะเพราะว่าผมประเมินแล้วว่ามันไม่อันตรายกับผมเพราะผมก็ห่วงชีวิตและทรัพย์สินของผมเหมือนกันถูกต้องไหมครับ
อืม
ผมขับไปแค่เห็นเห็นเห็นว่าผิวถนนมันเป็นยังไงเพราะถ้าเกิดผมไม่เห็นผิวถนนเนี่ยผมก็ไม่กล้าเสี่ยงอยู่แล้วเพราะว่ามันอันตรายแล้วก็ส่วนใครที่อยากจะไปลองผมว่าไม่ควรอย่างยิ่งนะเพราะว่าเหมือนผมมานั่งคิดดูแล้วว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปใช่มันก็จะมีหลายๆหน่วยงานที่ต้องมาเดือดร้อนถ้าอยากจะเที่ยวก็คิดถึงคนอื่นที่จะมาช่วยเหลือเราเขาอาจจะลำบากเดือดร้อนไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม
ก็ประเมินศักยภาพตัวเองให้พอแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่ผมจะบอกก็คือ ถ้าเป็นรถเก๋งอะพี่ขับตรงไปเนี่ย มันไม่สามารถกลับรถได้นะเพราะว่าพี่นึกภาพออกใช่ไหมครับเพราะยิ่งไปมันก็ยิ่งลึกแล้วมันไม่มีพื้นที่ให้กลับรถมันก็เลยจะเหมือนเคสกับรถเก๋งที่จมน้ำ ก็คือเขาบอกว่าถอยหลังไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ก็เลยต้องดันหน้าอย่างเดียวถ้าดันหน้าอย่างเดียวก็คือจมแน่นอน
อืม
เรื่องจริงผ่านจอ